สวัสดีทุกคน เราอยากจะมาแชร์การหา WG ที่ประเทศเยอรมันนะ เราอยู่ไฮเดลแบร์ก ซึ่งทุกคนรู้ว่ามันหาที่อยู่ยากมาก หาที่เช่ายากมาก เริ่มแรกเราก็ไปหาใน WG Gesucht อะที่ทุกคนหากัน เว็บไซต์ที่ทุกคนหาบ้านเช่า เราก็ไปอ่านในพันทิปมาว่า WG หายาก WG แบบว่าเจ้าของบ้านเรื่องมากอะไรเงี้ยนะ เออ เราก็แบบว่าเข้าไป search เลยจ้ะ อยากจะลอง อยากจะลองว่าแบบ เอ้ย มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย ทีนี้ก็ได้เรื่อง เพราะว่าเรานัดเจ้าของห้องไปดู แล้วเราถูกใจที่นี่นะอะไรเงี้ย แล้วก็แบบ เออ ที่นี่ราคาดี เราก็นัดคุยกับเจ้าของห้องว่าเราจะไปดูวันนี้นะ เขาก็แบบคุยดี คือแบบว่า อ่า มาดูวันไหนก็ได้อะไรเงี้ย อยากเข้ามาวันไหนก็เข้ามาเลย ทีนี้วันที่ไปดูเราก็เอาเพื่อนไปด้วย เอาเพื่อนไป เพราะว่าเรากลัวว่าจะเกิดอันตราย เพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นผู้ชาย ทีนี้อ่าก็คุยกัน วันนั้นก็คือปกติดูห้อง เซ็นสัญญา สัญญา WG มันจะเป็นสัญญาแบบไม่ผูกมัด ไม่วางมัดจำ มันจะไม่เหมือนสัญญาทั่วไป มันจะสามารถยืดหยุ่นได้แบบว่า ถ้าเขาอยากให้เราออกหรือเราอยากออกก็สามารถออกได้เลย ทีนี้วันนั้นก็คือเซ็นสัญญาเสร็จแล้ว แต่มันไม่จบแค่นั้นค่ะ มันไม่จบแค่นั้น คืออ่าเจ้าของห้องที่ปล่อยเช่าให้เราเนี่ย เขาบอกว่าส่งข้อความมาหาเราว่า เขาอยากให้คนอื่นเช่า เพราะว่าอ่าเราไปเช่าเนี่ย เราเช่าห้องเดียว คือเขามีห้องว่างอยู่สองห้อง แต่เราเช่าแค่ห้องเดียว แต่ซึ่งทุกคนเข้าใจไหมว่า เออ เราไปก่อน เราเซ็นสัญญากับเขาก่อน แต่ที่นี่ก็คือไม่จ้ะ ฉันอยากยกเลิก ฉันก็ยกเลิก พอหลังจากวันเซ็นสัญญาสองวันมั้ง ถ้าเราจำไม่ผิด ก็คือนางก็พิมพ์มาบอกเลยว่า ถ้าเธอเช่าแค่คนเดียวแบบว่าไม่สามารถหาเพื่อนมาอยู่ด้วยได้อะไรเงี้ย เขาก็จะให้คนอื่นปล่อยเช่า เพราะว่าถ้าเราเช่าไปหนึ่งห้อง เขาเหลือหนึ่งห้อง เขาก็จะหาคนมาเช่ายาก ดังนั้นเขาอยากจะให้คนอื่นอะแบบว่ามาเช่าทีเดียวสองห้องเลย แล้วไม่บอกก่อน <laughs> ไม่บอกก่อนที่เราจะเซ็นสัญญา คือใครๆก็รู้ว่าไฮเดรแบกเป็นอะไรที่หาห้องเช่ายาก มันคือเมืองท่องเที่ยว มันคือเมืองแบบนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ซึ่งก็อยากจะมาเตือนไว้ว่า ไม่ใช่ว่าอ่ามั่นใจได้ว่าฉันหาห้องแล้วคุยกับเจ้าของห้องแล้ว เจ้าของห้องถูกใจฉันแล้ว แล้วฉันจะได้ห้องอยู่นะ ไม่ แต่คือยังดีนะที่เราหาห้องล่วงหน้าแบบว่าหนึ่งเดือน เพราะว่าไม่งั้นนี่คือแบบไม่สามารถทำอะไรได้จ้ะ ต้องไปแบบว่า Airbnb อะไรอย่างงี้ <laughs> ก็คือแชร์ประสบการณ์ที่ confirm อีกหนึ่งเสียงว่าที่เยอร